วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสมนาคุณแก่ชาวบ้านและสาธุชนทั่วไป ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินร่วมทำบุญต่อไปในวันข้างหน้า โดยเฉพาะงานผูกพัทธสีมาพระอุโบสถซึ่งหลวงปู่ทิมได้เข้าร่วมประชุมด้วย และท่านได้กล่าวว่าหากได้ผงพรายกุมารมหาภูตผสมใส่ลงไปด้วยพระเครื่องที่สร้างขึ้นนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเพราะมีอานุภาพแห่งพรายกุมารมหาภูตแฝงอยู่ คอยช่วยเหลือเอื้ออำนวยพรเมื่อหลวงปู่ทิมมีความต้องการจะทำผงพรายกุมารมหาภูตเพื่อนำมาเป็นมวลสารที่สำคัญ ในการสร้างปลุกเสกพระเครื่องครั้งนี้นั้น ในบรรดาลูกศิษย์ยุคแรกไม่มีใครกล้าเสนอตัวอาสากระทำการเพราะต่างคนต่างก็เกรงกลัวความอาถรรพ์ ของผีตายผงกลม มีแต่เพียงหมอกุหลาบผู้เดียวที่มีวิชาคาถาอาคม และสมาธิกล้าแข็งเพียงพอต่างขอเสนอตัวรับอาสาทำเองโดยจะไปนำกะโหลกพรายกุมาร ซึ่งเป็นวัตถุอาถรรพ์สำคัญยิ่งจากหญิงตายผงกลม ซึ่งเป็นศพหญิงของชาวบ้านที่ท้องแก่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสยดสยองซึ่งทางญาติได้นำศพมาฝังไว้ที่ป่าช้าแห่งวัดละหารไร่ปัจจุบันเป็นบริเวณที่ชาวบ้านทำไร่สับปะรดโดยจะนำกะโหลกพรายกุมารมาให้ท่านสร้างปลุกเสกเป็นผงพรายกุมารมหาภูตซึ่งหมอกุหลาบต้องพบกับอิทธิฤทธิ์ของนายป่าช้าแม่นางพรายและพรายกุมารแต่ด้วยมูลเหตุแห่งวัตถุประสงค์คือการสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนา บารมีของหลวงปู่ทิม และคาถาอาคมที่หลวงปู่ทิมได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นั้นทำให้นายป่าช้าแม่นางพรายและพรายกุมารได้ยินยอมและเต็มใจเกิดความปิติในกุศลผลบุญที่ตนเองจะได้รับหมอกุหลาบจึงกระทำการครั้งนี้ได้สำเร็จโดยหมอกุหลาบบอกว่าวิญญาณของนายป่าช้าแม่นางพราย และพรายกุมารมีอยู่จริง ในปัจจุบันวิญญาณเหล่านี้ก็ยังอยู่คุ้มครองที่วัดละหารไร่อยู่การสร้างผงพรายกุมารมหาภูตนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเมื่อได้กะโหลกพรายกุมารมาแล้วหมอกุหลาบจะใส่ห่อผ้าเก็บไว้หลังพระประธานในพระอุโบสถหลังเก่าเป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนจนกะโหลกพรายกุมารแห้งสนิทหมดกลิ่นดีแล้วจึงนำมาโขลกตำให้ละเอียดแล้วผสมกับผงวิเศษสำคัญต่างๆที่หลวงปู่ทิมมอบให้รวมทั้งผสมน้ำแช่เกสรบัวทั้งห้าปั่นเป็นแท่งขนาดใหญ่แล้วตากแดดไว้จนแห้งสนิทเมื่อได้ฤกษ์งามยามดีวันดีตามที่หลวงปู่ทิมได้กำหนดไว้จึงจะนำแท่งผง ปั้นนี้มาเขียนอักขระพยัญชนะต่างๆบนกระดานชนวนกระทำในพระอุโบสถหลังเก่าท่ามกลางการเจริญพระพุทธมนต์ของพระสงฆ์ทั้งหมด9รูปโดยหลวงปู่ทิมเป็นประธานสงฆ์เขียนอักขระพยัญชนะต่างๆลงบนกระดานชนวนแล้วลบผงก่อนเป็นปฐมฤกษ์แล้วจึงมอบให้หมอกุหลาบเป็น